มึงไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน ธีมทริปนี้วันแรกสีฟ้าวันต่อมาลายดอกวันสุดท้ายกูลอกจากไอจีเน็ตไอดอลต่างประเทศลอกจากไอจีเน็ตไอดอลต่างประเทศมาแล้วเอาสีพาสเทล
ไปเที่ยวต่างจังหวัดเหรอ เอาดิ ไปกี่วันวะ งั้นเดี๋ยวกูเอากีตาร์ไปกับลำโพง เดี๋ยวดึกๆจะได้กึ่มๆพิ้วๆ เออเออเออโอเค
ตัวนี้แหละใส่เดินกับทุ่งหญ้า <laughs> ไปแม่งหมดนี่แหละ สองอันนี้แหละ
เสื้อสองตัวก็พอ เก่ง ใส่ยังวะ ใส่ยังวะช่างแม่งเหอะ
มึงแก้มมึงเบาไป
เติมค่ะ อ่าตรงไหนว่างก็เติมค่ะ
ปากปากด้วย
ซีดเลยเหรอ
ได้ไหมหน้ากูได้ยัง
หน้ามึงได้แต่หน้า เหมือนหน้ากูเบาไปเหมือนหน้ากูเบาไปอ่ะ ต้องเติมค่ะ
เบาเหรอ เราต้องเติมเออนั่นแหละเออ
ได้ไหมได้ไหม
เออได้ ลูกไหน
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
ตัวป่ะนะ
มึงนี่ลูกอะไรวะ
ลูกไหน
ก็ลูกเนี้ย
ลูกไหน
มึงฟังภาษาคนไม่รู้เหรอกูถามว่าลูกอะไรนี่ลูกอะไร
ลูกไหน
ก็เนี่ยกูถามว่าลูกอะไร
ก็ลูกเนี้ยลูกไหนมันชื่อว่าลูกไหนลูกไหน
อ๋อเหรอ
เชี่ยกูจะพามึงไปอัมพวา ไม่ใช่พาไปซาฟารีเวิลด์ปัดแก้มแดงเหมือนตูดลิงบาบูนเลย
ดีนะเจอโลตัสแบ็คโลตัสนี่เจอบิ๊กซีก็แบ็คบิ๊กซีเอาอะไรดีอ่ะอุ้ยนี่ไม่ค่อยน่าใช้อ่ะอุ้ยนี่แบรนด์ดังดังแต่แบรนด์อันนี้ไม่ work อ่ะไปฟองไม่เยอะอันนี้ให้น้อยใช้ไปเดียวก็หมดโอ้โหนี่ตัวเขียวแน่เลยทาไปเป็นเดอะฮักอาเซปโซเคยใช้สูตรเดิม original ก็มีตั้งห้าสีนะสีเขียวนี่สูตรอะไรอาเซปโซ Hygienic Fresh ช่วยยับยั้งแบคทีเรียเชื้อราเชื้อโรค มีส่วนผสมของเปลือกมังคุดแทนนินและแซนโทนช่วยลดปัญหาผิวหนังช่วยลดสิวตัวนี้ละกันกลิ่นหอมด้วยขอดูรีวิวก่อนมันดีจริงๆไหม อุ้ยรีวิวดีอ่ะยี่สิบบาทเองโอ้ยอีดอกเอามาเลย
สบู่ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ใช้แล้วสดชื่น อันนี้แหละ
อันนี้ได้ปะ
พี่ว่าจะใส่ชุดนี้วันนี้ตั้งใจมาแต่งตัวโป๊
ได้เหรอแม่
ค่ะ
ต้องเติมหน้า
พี่ได้นะว่าอันนี้
เอายังอะ
เอาดิ รอมึงคนเดียวเนี่ย อะไรอะไรอะไร
อืม
โอ้โหแก้วมึงไก่อ่ะ
เอาดิโอ้ยจะตายจะตายโอ้ยโอ้ย
ยิงอยู่ยิงอยู่ โอ้ยปืนยิงแรงไป
โอ้โห
แก้ว
อุ้ยไม่เอาอ้วน
มึงมันสวยยังไงมึงดูสิมึงดูหน้ากูสิดูดิโอ้ยแขนเลี้ยวไม่ได้
แล้วหนูล่ะหนูอ้วนไม่เอา รูปนี้เอารูปนี้กูไม่เอาไม่เอาหนูไม่สวย
เออนี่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 
โอ๊ยไม่ต้องเลยสัตว์
เฮ้ยบีบุฟเฟ่อะมันปิดไปแล้วพวกไอ้ป้อมอะมันไปกินกันหมดแล้วเนี่ย
อะไรเราก็ออกไปกินกันเองละกัน
กินกันเองเลยเหรอ
หมายถึงว่าออกไปกินข้างนอกกันสองคนสองคนตั้งไรอีกแหละ
โอ้โหบีก็เลยอาบน้ำสองชั่วโมงใช่ไหม
เลิกบ่นได้ไหมบีไปอาบน้ำไปแล้วลองใช้สบู่อาเซปโซที่เขาซื้อมาด้วยนะอาบแล้วเหมือนได้เกิดใหม่อ่ะเกลี้ยงโคตรสะอาดเลยรู้สึกคลีนเหมือนไม่เคยทำบาปเหมือนไม่เคยทำบาปมาเลยอ่ะบี
โอ้ยบีโคตรสดชื่นเลย
เห็นไหมเขาบอกแล้วโคตรดีพูดถึงเรื่องสดชื่นอะดอกไม้ที่บ้านพักเราอะไม่เหลือแล้วนะบี
ทำไมอะ
เพราะเขาเด็ดเพราะเขาเด็ด
Burning the bridge that keeps us.